สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแอดมินมาพร้อมกับเทพเจ้า HD ค่ะ Harley Davidson Street Glide CVO ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นรถปี 2015 SPEC 5 HD นะคะ สเปคเทพหายากเลยค่ะ หายากแต่หามาได้นะคะ นี่เลยค่ะหน้าจอนะคะบลูทูธในตัวค่ะลูกค้าเลขไมล์คันนี้ 7,854 ไมล์เท่านั้นเลยค่ะ เทพเจ้า HD คันนี้นะคะ ลูกค้าสเปคเทพสุดหายากค่ะ เป็น CVO ปี 2015 SPEC 5 HD นะคะสำหรับ CVO ปี 2015 ค่ะ อย่างแรกเลยก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นชุดสีนะคะ ชุดสีพิเศษเฉพาะ CVO เท่านั้นค่ะ มีชื่อสีว่า Carbon Crystal with Phantom Flame นะคะ จะเป็นสีดำค่ะ ดำคาร์บอนนะคะ มีประกายคริสตัลนะคะ สังเกตค่ะลูกค้าคันนี้ประกายคือเยอะมากแล้วก็ชัดมากๆเลยนะคะ จะชัดมากๆกว่าสีอื่นนะคะ with Phantom Flame ก็คือลวดลายไฟของเขาจะอยู่ตรงกลางนะคะ นี่เลยค่ะไล่ตั้งแต่บังโคลนหน้านะคะ หน้ากากค่ะลูกค้า ถังน้ำมันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะกระเป๋านะคะ ปกติค่ะลวดลายไฟจะอยู่ด้านข้างนะคะ แต่ปี 15 ค่ะ ลวดลายไฟจะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์พิเศษเฉพาะ CVO ค่ะ Screaming Eagle 110 Cubic 1,800 cc นะคะ คันนี้สเปค 5 HD รถเจ้าของคนเดียวตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยค่ะ มือหนึ่งเกือบ 3 ล้านนะคะ รวมของแต่งคันนี้ 3 ล้านกว่าค่ะลูกค้า ของแต่งคันนี้ค่ะ ท่อเป็น Vance & Hines Fullsystem นะคะ กรอง Screaming Eagle จูนกล่อง Screaming Eagle ค่ะ แฮนด์นะคะเป็นของ Arlen Ness สูง 12 นิ้วค่ะ ล้อหน้านะคะพร้อมกับจานเป็นของ PM ค่ะ ไซส์ 21 นิ้วนะคะสำหรับ CVO ปี 15 ค่ะ จะมีกัดเข่ามาแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งไม่ใช่กัดเข่าธรรมดาค่ะ ถ้ามองเข้าไปจะมีพัดลมมาให้ด้วยนะคะ CVO ค่ะ แน่นอนเลย ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มเฉพาะ CVO นะคะ เบาะค่ะ เบาะ CVO นะคะลำโพงค่ะเป็นของ Boom Audio Stage 2 นะคะลำโพงจะมีเสียงแหลมเสียงทุ้มนะคะแล้วก็จะมีกระเป๋าหลังแบบนี้นะคะ ลูกค้าฟุตบอร์ด CVO คันเบรก CVO นะคะปลอกแฮนด์ก็ CVO ค่ะ กลางถังน้ำมันนี้เลยค่ะ จะเขียนว่า Custom Vehicle Operation นะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าในสมัยก่อนนะคะ ต้องเศรษฐีนะคะลูกค้า ชุดท้ายลาด CVO ค่ะ Sissy Bar HD นะคะ โลโก้ HD แท้เลยค่ะ หล่อๆเลยฝาถังน้ำมันนะคะ ล็อกได้เป็นของ HD เช่นเดียวกันนะคะ หายากมากๆจริงๆนะคะสำหรับ CVO ปี 15 ค่ะ ปกติเราจะเจอแต่ปี 12 นะคะลูกค้า หล่อมากค่ะ สายแลสายสะสมคันนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ นี่ค่ะ ยิ่งออกแดดยิ่งสวยนะคะลูกค้าคันเกียร์หน้าคันเกียร์หลัง CVO ค่ะ รถปี 15 นะคะ เลขเกียร์ 15 ค่ะ แท้ๆแน่นอนนะคะ รถเจ้าของคนเดียวเท่านั้น เลขไมล์น้อย สเปคเทพสุดหายากค่ะ ใครหาอยู่นะคะ รีบเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะสำหรับตัวเทพๆแบบนี้นะคะ รถเจ้าของคนเดียวตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยค่ะสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะลูกค้าพบกันใหม่ในคันหน้าค่ะ ฝากติดตามร้านของเราด้วยนะคะ มีแต่รถสวยๆมาให้ลูกค้าชมค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ